ริ้วรอยดีขึ้นแน่แค่พูดคำนี้ก่อนนอนนะคะสำหรับใครที่อยากได้วิธีลดริ้วรอยชะลอวัยที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทำได้ที่บ้านก่อนนอนทรายแนะนำต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เคยเป็นไหมคะเวลาที่เราส่องกระจก เอ๊ะทำไมช่วงนี้หน้าเราดูหมองคล้ำลง หรือจู่ๆเพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยริ้วรอยมาจากไหนเนี่ย ก่อนที่มันจะกลายเป็นความเหี่ยวย่นแบบถาวรบนใบหน้าของคุณ รู้ไหมคะว่าจุดกำเนิดของมันคือริ้วรอยแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นริ้วรอยแบบชั่วคราว ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Dynamic Wrinkle ในส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์ เกิดจากความเครียด ความกังวลในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทรายกำลังจะบอกคือเทคนิคในการแก้ปัญหาริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงอารมณ์ที่ง่ายๆและดีต่อใจ แถมยังฟรีอีกด้วยนะคะ แค่เพียงพูดคำนี้ก่อนนอนคำว่าขอบคุณ แค่เพียงคำว่าขอบคุณเนี่ยค่ะ มีผลวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าคนที่มีความรู้สึกขอบคุณ จะมีสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น นอนหลับง่ายขึ้น เพราะการขอบคุณเป็นรูปแบบหนึ่งของความกตัญญูรู้คุณตัวเอง ซึ่งความกตัญญูเนี่ยมันสามารถกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข สังเกตไหมคะว่าคนที่อารมณ์ดีจะมีหน้าเด็กและก็แก่ช้าลง ก็เพราะว่าเอนโดรฟินมันช่วยลดความเครียดของเซลล์ผิวหน้าทำให้เซลล์ผิวผ่อนคลายนั่นเอง สังเกตไหมคะว่าคนเรามักจะต้องการเรียกหาความรัก การยอมรับจากคนรอบข้าง แต่เราแทบไม่เคยหยุดคิดว่าที่จริงแล้ว คนที่คู่ควรที่ได้รับการขอบคุณที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะไซมี สาม เรื่องราวที่คุณต้องขอบคุณตัวเองมาฝากเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณตัวเองสำหรับความแข็งแกร่งของคุณ คุณเป็นคนที่มีพลังวิเศษ คุณมีจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ใครวันนี้คุณต้องตบมือและขอบคุณตัวเองสำหรับความกล้าหาญกล้าตัดสินใจที่จะทำตามสัญชาตญาณในใจของคุณเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่สองค่ะ คุณต้องขอบคุณตัวเองสำหรับความรักและจิตวิญญาณที่สวยงามของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดี จริงใจ รักและห่วงใย เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและที่สำคัญนะคะ ขอบคุณตัวเองที่คุณเป็นคนรู้จักการให้อภัย ไม่ถือโกรธโทษคนอื่น เรื่องสุดท้ายค่ะ ขอบคุณตัวเองที่คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณเป็นคนสำคัญ เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคน เพราะเขาอยากประสบความสำเร็จแบบเรา และอยากเป็นคนที่งดงามทั้งภายในสู่ภายนอกนะคะ เหมือนกับคุณนั่นเอง เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆแค่นี้แถมยังฟรีอีกด้วย โดยเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะ แค่นี้คุณก็สามารถมีสุขภาพดี สวยขึ้นทั้งร่างกายและก็จิตใจ แต่ถ้าใครอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ริ้วรอย เอาไปทาก่อนก็ได้เลย ก็รับรองว่า work เช่นเดียวกันค่ะ สามารถพิมพ์คำว่าริ้วรอย เดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆที่นี่แบบนี้ได้ที่ทรายบ้านครีมค่ะ